นักแสดงสาวช่องมากสีติดเชื้อโควิด -19 พร้อมเผยไทม์ไลน์อีกหนึ่งนักแสดงสาวมากความสามารถอย่างเจด้า สรัญญาออกมาประกาศกลางอินสตาแกรมว่าตัวเองนั้นติดเชื้อโควิด -19 พร้อมเผยไทม์ไลน์ดังนี้ 2 กรกฎาคมอัดคั่นรายการที่สถานีใส่แมสตลอดเวลา 3 กรกฎาคมอยู่บ้าน 4 กรกฎาคมอยู่บ้าน 5 กรกฎาคมถ่ายละคร 6 กรกฎาคมถ่ายละคร 7 กรกฎาคมถ่ายละคร 8 กรกฎาคมไปหาหลานทราบภายหลังว่าผู้ติดเชื้อยืนยันคาดว่าได้รับเชื้อจากวันนี้ 9 กรกฎาคมอัดคั่นรายการที่สถานีใส่แมสตลอดเวลา 10 กรกฎาคมทราบผลตรวจของหลานว่าติดโควิดจึงรีบไปตรวจแยกกักตัว 11 กรกฎาคมแยกกักตัวทราบผลตรวจรอบแรกไม่พบเชื้อ 12 แยกกักตัว 13 แยกกักตัวไปตรวจรอบ 2 รอผล 14 แยกกักตัวรอผล 15 แยกกักตัวทราบผลว่าติดเชื้อไม่มีอาการใดๆ ทั้งนี้เจด้าต้องกราบขออภัยทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องและได้รับผลกระทบด้วยนะคะ